สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ASEAN Vision รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันความเปลี่ยนแปลง และก้าวเข้าสู่ประชาคม ASEAN อย่างเข้มแข็งกับดิฉัน Nay Tancharoen ค่ะ คุณผู้ชมคะเรามาเริ่มต้นช่วงแรกนะคะ ด้วยข่าวคราวความเคลื่อนไหวรอบ ASEAN กันค่ะ โดยนครโฮจิมินห์ของ Vietnam นะคะ ประกาศจะนำแบบจำลองรถไฟใต้ดินสายแรกของเมือง มาจัดแสดงให้ประชาชนเข้าชมเป็นเวลา 3 เดือนค่ะ เพื่อรวบรวมข้อแนะนำและความคิดเห็นของประชาชนค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ คือแบบจำลองขบวนรถไฟใต้ดินที่จะนำมาให้บริการในเส้นทางรถไฟใต้ดินสายแรกของนครโฮจิมินห์โดยจะจัดแสดงให้กับประชาชนได้ชมเป็นเวลา 3 เดือน เพื่อรวบรวมความคิดเห็นค่ะ งานจัดแสดงตู้รถไฟจะมีขึ้นที่บริเวณก่อสร้างสถานีรถไฟใต้ดินในเขต 9 ของนครโฮจิมินห์ซึ่งตามการระบุของหน่วยงานการจัดการทางรถไฟในนครโฮจิมินห์รถไฟที่จะนำมาใช้วิ่งให้บริการผลิตโดยบริษัทฮิตาชิของญี่ปุ่นค่ะในรถไฟ 1 ตู้จะมี 4 ประตูในแต่ละฝั่ง และมีที่นั่งรวม 45 ที่นั่ง รวมทั้งที่นั่งสำหรับผู้พิการ ในเบื้องต้นนะคะ รถไฟ 1 ขบวนจะประกอบด้วยตู้รถไฟ 3 ตู้ ที่สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ 930 คน และจะมีการเพิ่มจำนวนตู้ในภายหลังค่ะ รถไฟจะวิ่งด้วยความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ดังนั้นรถไฟจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีในการเดินทางระยะทาง 19.7 กิโลเมตร ที่เริ่มต้นทางตั้งแต่ตลาดเบ้นแถ่งในเขต 1 ไปสิ้นสุดที่สวนสนุกเสยเตียนในเขต 9โครงการรถไฟใต้ดินสายแรกของนครโฮจิมินห์ตั้งงบประมาณการลงทุนที่ 2,490 ดอลลาร์ โดยทุนมากกว่า 88% มาจากความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาอย่างเป็นทางการของญี่ปุ่น และงบประมาณที่เหลือเป็นส่วนที่นครโฮจิมินห์รับผิดชอบ ตามเดิมนั้นนะคะ โครงการรถไฟใต้ดินมีกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี 2561 แต่เนื่องจากความล่าช้าในการจัดเตรียมพื้นที่ก่อสร้างทำให้กำหนดถูกเลื่อนไปเป็นปี 2563 ค่ะ กระทรวงคมนาคมของ Vietnam ปรับลดงบประมาณกว่า 1,000 ล้านบาทนะคะ ในการก่อสร้างสนามบินลองแถ่งที่คาดว่าจะเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ อยู่ในจังหวัดด่งนายทางตอนใต้ของ Vietnam ค่ะ เว็บไซต์ข่าวต่างประเทศรายงานอ้างคำกล่าวของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกระทรวงคมนาคมระบุว่ารัฐบาลได้ยื่นแผนปรับปรุงล่าสุดสำหรับการก่อสร้างสนามบินในเฟสแรกต่อคณะกรรมาธิการของรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจากตัวเลขที่ประเมินไว้ในเฟสแรกที่ 7,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐเหลือประมาณ 6,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เจ้าหน้าที่การท่าอากาศยาน Vietnam กล่าวถึงรายละเอียดการปรับแก้โครงการเนื่องจากผู้วางแผนโครงการได้ตัดสินใจที่จะสร้างรันเวย์เพียงเส้นเดียวในการก่อสร้างเฟสแรกแทนแผนก่อสร้างก่อนหน้านี้นะคะที่กำหนดสร้าง2รันเวย์ด้วยกันส่วนการเปลี่ยนแปลงอื่นๆในการคำนวณงบประมาณยังรวมทั้งส่วนที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับกระทรวงกลาโหมในการจัดการที่ดินของรัฐซึ่งช่วยลดต้นทุนได้อีก 185.14 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 6,000 ล้านบาทเลยทีเดียวแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงแผนโครงการก่อสร้างสนามบินแต่ขนาดรองรับผู้โดยสารสูงสุดของสนามบินลองแถ่งแห่งนี้นะคะยังอยู่ที่ 38 ล้านคนต่อปีในช่วงเฟสแรกค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเป้าหมายของสนามบินลองแถ่งถูกสร้างให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 100 ล้านคนต่อปีค่ะหลังจากปี 2593 เป็นต้นไปค่ะ คุณผู้ชมคะบริษัท General Motors ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะคะออกมาเปิดเผยว่าจะยุติการผลิตรถยนต์ในกรุงจาการ์ตาประเทศ Indonesia ค่ะรวมถึงเลิกจ้างพนักงานกว่า 500 คนซึ่งจะมีผลภายในสิ้นเดือนมิถุนายนค่ะ บริษัท General Motors หรือ GM ผู้ผลิตรถยักษ์ใหญ่ของสหรัฐเปิดเผยว่าจะยุติการผลิตรถในกรุงจาการ์ตาของ Indonesia และเลิกจ้างพนักงาน 500 คนภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะเนื่องจากประสบปัญหาต้นทุนสูงหลังจากเข้าไปตั้งโรงงานประกอบรถยนต์ใน Indonesia เมื่อ 80 ปีก่อนค่ะแต่จะยังคงขายรถแบรนด์เชฟโรเลตในประเทศดังกล่าวผ่านตัวแทนจำหน่ายต่อไปค่ะปัจจุบันค่ะโรงงานของ GM ในกรุงจาการ์ตามีกำลังการผลิต 40,000 คันต่อปีผลิตรถตู้ครอบครัวขนาดเล็กรุ่น Chevrolet Spin ป้อนตลาดทั้งใน Indonesia และตลาดอื่นๆใน ASEAN และเมื่อปีที่แล้วค่ะ GM ขายรถรุ่นนี้ใน Indonesia ได้ 8,500 คันค่ะ คุณผู้ชมคะมีการจับช้างเผือกตัวที่ 9 ได้จากป่าอิรวดีของประเทศ Myanmar นะคะหลังจากที่ใช้ความพยายามตามหามาเป็นเวลานานค่ะโดยคนในภูมิภาค ASEAN นะคะเชื่อกันว่าช้างเผือกเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความมั่งคั่งของราชวงศ์รวมถึงจะนำความโชคดีมาสู่ประเทศค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงป่าไม้พม่าจับช้างเผือกในป่าภูมิภาคอิรวดีหรือเอยาวดีทางฝั่งตะวันตกหลังจากพบเห็นเมื่อ 6 สัปดาห์ก่อนนะคะและก็ใช้ความพยายามตามหากระทั่งจับได้เมื่อไม่นานที่ผ่านมาค่ะเป็นช้างเพศเมียอายุ 7 ปีสูง 1.9 เมตรนะคะเป็นช้างเผือกตัวที่ 9 ที่จับได้ค่ะ โดยช้างเผือก 8 ตัวก่อนหน้านี้ที่ทางการพม่าจับได้ส่วนใหญ่มาจากป่าแถบอิรวดีเช่นเดียวกันค่ะตอนนี้ทางการพม่าเลี้ยงไว้โดย 5 เชือกอยู่ในกรุงเนปิดอร์อีก 3 เชือกอยู่ในสวนสัตว์นครย่างกุ้งจากข้อมูลของกองทุนสัตว์ป่าโลกนะคะมีช้าง Asia ราว 25,600 ถึง 2,750 ตัวอยู่ในป่าค่ะ เฉพาะตัวผู้นะคะจะตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มล่าช้างเอางา ในขณะที่การจับช้างเพื่อมาใช้งานภายในส่งผลกระทบต่อประชากรช้างในป่าค่ะ อินเดีย Vietnam และพม่ามีกฎหมายห้าม แต่ในพม่ายังมีการลักลอบจับมาลากซุงและค้าสัตว์ป่าอย่างผิดกฎหมายอยู่ค่ะ เพิ่งจะเปิดประเทศได้ไม่นานนะคะ แต่ทว่าเทคโนโลยีก็ได้เริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อชาว Myanmar มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยบริษัทเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Google ค่ะ ก็ได้เริ่มพัฒนา Gmail นะคะ เพื่อรองรับภาษา Myanmar เพื่อให้เข้าถึงจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตที่เพิ่มมากขึ้นในประเทศค่ะ ไบรอัน เคมเลอร์ ผู้จัดการผลิตภัณฑ์ของ Google ระบุว่าหลังจากพม่าเปิดประเทศได้ไม่นานจะทำให้การใช้งานโทรศัพท์มือถือเพิ่มจำนวนขึ้น ปัจจุบันมีชาวพม่าที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ราว 2,600,000 คน ซึ่งขยายตัวกว่าในปี 2554 ที่มีชาวพม่าเพียง 500,000 คนเข้าถึงอินเทอร์เน็ต หรือคิดเป็นเพียง1% เท่านั้นนะคะ ดังนั้นทีมงานของ Google จึงได้ทำงานอย่างหนัก โดยหาข้อมูลจากผู้พูดภาษาพม่าจากภายในประเทศและทั่วโลก เพื่อที่จะจับความแตกต่างที่มีอยู่เล็กน้อยของภาษาพม่าและให้แน่ใจว่าการแปลเป็นไปอย่างถูกต้องเหมาะสมและสมบูรณ์ โดยเมื่อเดือนเมษายน 2556 Google Search ได้เปิดบริการภาษาพม่าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดค่ะ Gmail ก็สามารถรองรับภาษาพม่าด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นภาษาที่ 74 ในระบบของ Gmail ค่ะ คุณผู้ชมคะ นิตยสาร Forbes นะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่ามหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุด 4 อันดับแรกของ Malaysia นะคะ มีทรัพย์สินลดลงรวมกันถึง 3,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือคิดเป็นเงินไทยค่ะ ก็ราวๆ 117,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ โดยเป็นผลมาจากราคาตลาดหุ้นที่ลดลงนะคะ รวมถึงราคาน้ำมันร่วง และเงินริงกิตที่ลดลง 10% เมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์ค่ะ Forbes ระบุว่านายโรเบิร์ต กัวกวัย 91 ปี ยังคงครองตำแหน่งมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของ Malaysia เป็นปีที่ 10 ติดต่อกัน โดยมีทรัพย์สินสุทธินับถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ ประมาณ 11,300 ล้านดอลลาร์ หรือราว 367,250 ล้านบาท ลดลง 200 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทย 6,500 ล้านบาทจากปี 2556 ค่ะ ส่วนนายเทียนันดากฤษณันเจ้าของธุรกิจโทรคมนาคมมหาเศรษฐีอันดับที่ 2 มีทรัพย์สิน 9,700 ล้านดอลลาร์ หรือราว 315,250 ล้านบาท ลดลง 1,600 ล้านดอลลาร์ หรือราว 52,000 ล้านบาทจากปีก่อน ส่วนหนึ่งเพราะหุ้นบริษัทบ่อน้ำมันนอกชายฝั่งของเขาราคาตกค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ นายเควกเหลียงชาญมหาเศรษฐีอันดับ 3 ประธานกลุ่มฮองเหลียงกรุ๊ปที่ทำธุรกิจครอบคลุมทั้งการเงินการผลิตการจัดจำหน่ายอสังหาริมทรัพย์และโครงสร้างพื้นฐาน มีทรัพย์สิน 5,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 182,000 ล้านบาท ลดลง 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 26,000 ล้านบาทค่ะ ขณะที่นายลิมโกเทมหาเศรษฐีอันดับ 4 ประธานเกนติ้ง Malaysia ที่มีคาสิโนทั้งใน Malaysia บาฮามาส ลอนดอนของอังกฤษ Singapore มะนิลาของ Philippines และนิวยอร์กของสหรัฐ มีทรัพย์สิน 5,500 ล้านดอลลาร์ หรือราว 78,750 ล้านบาท ลดลง 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือราว 320,500 ล้านบาทค่ะ เนื่องจากเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวกระทบกับธุรกิจการพนันและบันเทิงของเขานั่นเองค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามการจัดระเบียบขอทานในประเทศไทยในช่วงเจาะลึกประเด็นน่ารู้ค่ะ